โอเคครับผมกลับสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ ก็เสียงเปลี่ยนไปนะครับผม มาแบบ เออ เอาแบบกูเอาสักกูปวดหัวนะครับ มาอยู่ในแมป ดาบมรณะภาคสองนะครับผมกูเล่นไปแล้วด้วยนะครับผมและ ผมจะบอกว่า ผมลงคลิปอยู่ใช่ไหมมันลงอยู่ นะครับ มันลงกำลังลงอยู่ใช่ไหม แล้วอยู่ดีมันก็อะไรวะขึ้นมาว่า ขึ้นมาว่า วิดีโออัพโหลดล้มเหลวนะครับ แล้วตอนนั้นผมลบวิดีโอไปแล้วด้วยนะครับ ก็ ให้ผมนะครับอด เลยนะครับต้องมาทำใหม่เลยนะฮะผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมทำใหม่ได้นะครับ ก็มาอ่านกันเลยนะครับผมก็แบบนี้นะครับ อืม พอพักพักหนึ่งผมก็เล่นไปแล้วนะครับผม ผมทำปกไว้แล้วนะครับลบไปยังวะไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้อง ถ้าลบไปแล้วก็ทำใหม่นะครับผมไม่เป็นไรนะ ต้องหากล่องให้เจอครับ สามกล่องนะคะ นะครับผมคนสร้างเป็นผู้ชายครับผม ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เรียกอะไรวะ นะครับ ไอ ดี ไลน์มาจะมา ด้วยวะ จะมาด้วยว่าไปอยู่ไหนจะไปตุยตูดนะครับ นะครับไปตุยตูดนะครับผมระวังมันตุยตูดนะ ครบเกย์ต้องวันที่หกดังนี้ อันเกย์นับหนึ่งเบกกี้นะครับเบกกี้ ฮะเบกกี้โอ้ยเบกกี้เกมเมอร์ ว้าว อันดับที่สองใครวะ ผมไม่รู้จักนะครับคนนี้ ไม่ติดตามนะครับผมใครวะ อันดับที่สาม
แรงที่สองเลย
เกมอันดับสาม เกมเมอร์ทีวีปันซีเฮจบไอสับนะครับผมมันเขียนไว้นะครับ ก็มาตรงด้านหลังเลยครับที่ผมโดน creeper ระเบิด ในกล่องของมันนะครับผม ครับมันมีหีบตัวนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้หีบมันไว้ให้ใช่ไหมล่ะ ครับผมก็นี่ครับ ในนี้เลยครับมันมี ผมได้เอามาแล้วนะครับผมก็ เล่นจบไปแล้วนะครับผมใช่ผมลบคลิปไปแล้วนะครับมัน กล่องนี้นะครับก็ผมจะบอกว่าเจอหนึ่งกล่องแล้วนะ ผมก็รู้หมดแล้วแหละกล่องมันอยู่ไหน นี่ไม่มีครับแต่ว่าผมจะกระโดดไปนะ ผมก็โดน creeper ระเบิดด้วยนะนะครับ เสียงเกมดังไปหรือเปล่า ที่เขาจะ โอเค ก็โอเคนะ ผมก็ได้ต่อบล็อกไปแล้วนะฮะผม มาผมรีวิวไปแล้วนะครับ หรือไปรับคลิปแล้วมันก็อัปโหลดไม่สมบูรณ์อีก ครับแล้วอีกทีหนึ่ง ทำไมกูไม่เอา skin กูมาใช้ ฮะ โหกูลืมนะครับก็เอามืออันเนี้ยมานะครับผม มันเท่ดีครับตรงมือมันอะ เท่ดีนะ ก็เท่ดีครับตรงมือผมชอบตรงมือแบบนี้แหละนะ ก็ มือมันสวยดีนะครับ นี่ครับกูโดน creeper ระเบิดตรงนู้นนะครับ ที่หนึ่งครับ แล้ว ผมก็ไปโดนตรงนู้นอีกนะฮะ กระโดดข้ามไปตรงนี้เลย โอ้โหก็เราไม่ถึง ไปนี่ไปเลยฮะ ก็ขอโทษนะครับที่เล่นไปแล้วแล้วก็ มาเล่นอีกนะครับผมก็ เดี๋ยวจะ เขาจะว่าเอานะครับว่าทำไมไม่เล่นนะฮะผมก็เล่นไปแล้วนะครับผม นะครับนี่ครับโดน creeper ระเบิดตรงไหนอีกวะ ระเบิดตรงไหนอีกวะ ครับผมก็ นะคลิปนี้นะครับผม ก็ กล่องมันอาจจะหายากนิดหนึ่งนะครับผมก็ออกไปแล้วนะครับก็ ท่านคนที่สร้างนะครับผมก็ สร้างให้มันง่ายๆหน่อยก็ได้นะครับผมไม่ต้องยากหรือ อะไรไอ้นี่มากไปเลยนะครับผมก็ นะ ครับผมก็มันหายากเกินไปนะครับผม ผมหาเป็นคนที่ หาของยากนะครับผม นะครับผมก็ ผมก็ไอที่มีแมปให้ผมเล่นอีกก็สามารถส่งมาได้ครับ เอาเป็นแมปอะไรก็ได้นะครับผมก็ผมก็จะรับเล่นทุกแมปนะครับคนที่ส่งมาก็ยังไม่มีใครส่งแมปมาเลยนะครับผมก็คนนี้อะไรครับเขาส่งมาให้ผมต้องสองภาคก็ขอบคุณเขาที่สร้างแทนสร้างมาให้ผมเล่นนะครับผมก็ขอบคุณครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้ผม สร้างมาให้ผมเล่นหรือให้ผมรีวิวนั่นเองครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่อุตส่าห์เหนื่อยสร้างมาเพื่อผมนะครับ ก็ ใกล้จะเก้าเฮ้ยใกล้จะเก้าเลย ใกล้จะร้อย sub แล้วนะครับผมจะร้อย subscriber นั่นเองครับผมก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับผมก็ นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยๆกดไลค์กันหน่อยนะครับเอ้ยไม่ใช่ช่วยกดไลค์ดิกดไลค์ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่กดติดตามเนี่ยครับ กดเลยนะครับผม นะครับผมก็จะร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่เก้าสิบเลยนะครับผมก็ ชม ผมจะจะประจำตักดินผ่านนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดผมถึงมาตั้งแต่หนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมคนที่กดผมมาตั้งแต่หนึ่งครับผมก็ขอบคุณมากๆเลย นะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับกดผมกดให้ผมมาตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดสิบแล้วนะครับผมก็ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับผมก็ ขอโทษนะครับที่ผมซับขึ้นช้าผมก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็นะ อะไรพี่มันมาอ่านป้ายทำไมวะ อ๋อ รู้จักพี่เบียร์ด้วยเหรอ สงสัยจะรู้จักไอ้นี่รู้จักพี่เบียร์เอเค เฮ้ย รู้จักพี่เบียร์เหรอออกไปออกไป ตีไกลเลยไป ตีแม่งเลยโถเอ้ยโถเอ้ย โถมองไม่ปิดนะครับ เจอคำว่าเกณฑ์ดับหนึ่งเบกกี้สงสัยจะไปฟ้องเบกกี้นะครับผมโอ้ย นะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ไม่ใช่ไหมผมครับ ก็ คลิปนี้ก็ผมก็บ๊ายบายนะครับ ผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับผมอุตส่าห์คลิปนั้นผมอุตส่าห์ลงเพลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่ะทำไมนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับบ๊ายบายครับผม